สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Montatip รักศรีทอง IS 223ค่ะ ผักตำลึงเป็นผักพื้นบ้านที่ขึ้นตามริมรั้ว สามารถนำมาทำเป็นสมุนไพรรักษาอาการแก้คันได้ เนื่องจากแมลงกัดต่อย นำสมุนไพรมาตำให้ละเอียดและผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ทาบริเวณที่แมลงกัดต่อยได้ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำตำลึงใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้จนละเอียดเลยค่ะ เมื่อตำเสร็จนะคะ ก็นำมาผสมกับน้ำค่ะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ผสมกับน้ำแล้วคั้นเอาแต่น้ำค่ะ คั้นเอาแต่น้ำ แล้วทาบริเวณที่เป็นแผลนะคะ ทาบริเวณที่เป็นแผลจนกว่าจะหายนะคะ เมื่อคั้นเอาน้ำนะคะ สามารถนำไปทาบริเวณที่เป็นแผลแมลงกัดต่อยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ